ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากถามคุณว่า คุณมีทรัพย์เท่าไหร่ แล้วลองถามหัวใจของคุณเองว่า ใจของคุณยึดติดกับอะไร ในจุดเริ่มต้นมนุษย์ไม่ได้ถูกหลอกด้วยงูเพียงเพราะงูพูดเก่ง แต่มนุษย์ถูกหลอกเพราะหัวใจของเขาอยากได้บางอย่างมากกว่าที่เขาอยากรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า แม้ทรัพย์ไม่ใช่พระเจ้า แต่มันมีพลังเทียมพระเจ้า เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย มั่นคง ควบคุมได้ และในวันที่หัวใจเริ่มรักความมั่นคงมากกว่าพระเจ้า ทรัพย์ก็กลายเป็นพระอื่นโดยไม่รู้ตัว พระเยซูเคยตรัสว่าไม่มีใครรับใช้สองนายได้ เจ้าจะรับใช้ทั้งพระเจ้าและเงินไม่ได้ เพราะพระเจ้ารู้ดีว่ามนุษย์จะไม่กราบพระอื่นด้วยเข่า แต่จะกราบด้วยความผูกพันในใจ บางคนเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานที่บริสุทธิ์ อยากมี อยากพอ อยากดูแลครอบครัว อยากถวายมากขึ้น แต่เมื่อพระพรเริ่มตกลงมา เขากลับไม่รู้ตัวว่ากำลังหันหน้าไปอีกทาง ไม่ใช่เพราะเขาชั่วร้าย แต่เพราะหัวใจของเขาถูกทรัพย์ดึงเอาไว้ และเขาก็ปล่อยให้มันดึง พระเจ้าจึงไม่กลัวที่จะอวยพร แต่พระองค์ทรงห่วงว่าพระพรนั้นจะเปลี่ยนทิศทางของหัวใจเราหรือเปล่า ดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าเรามีมากหรือยัง แต่คือเรายังวางใจในพระเจ้ามากเท่าตอนที่ไม่มีอะไรหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งสิ่งของทั้งหมด แต่คุณต้องกล้าตรวจสอบว่าคุณยังรักพระเจ้ามากกว่าของที่พระองค์ประทานหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องยากจน แต่คุณจำเป็นต้องจนต่อพระเจ้า จนพอที่จะอธิษฐานว่าหากสิ่งนี้จะแยกข้าพระองค์จากพระองค์ โปรดอย่าประทานมันเลย เพราะในสายพระเนตรพระเจ้าไม่มีสิ่งใดน่ากลัวเท่าหัวใจที่เคยร้องขอพระองค์ แต่ต่อมาไม่ต้องการพระองค์อีกแล้ว ให้คุณลองวางทุกอย่างไว้ข้างตัวคุณ แล้วพูดกับพระองค์ว่า พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่อยากได้สิ่งใดมากไปกว่าการได้อยู่ใกล้พระองค์ แม้ข้าพระองค์จะมีทรัพย์ แต่ขอทรัพย์นั้นอย่าเปลี่ยนทิศทางของหัวใจของข้าพระองค์เลย เพราะพระพรที่แท้จริงคือการมีทรัพย์และยังรักพระเจ้าสุดใจเหมือนวันแรกที่เราทูลขอ